หมดแล้ว
พี่น้องครับพี่น้องจับพี่น้องจับบอกว่ารุ่งสุริยาจะหยุดร่องน้ำสีแดงแทงขึ้นมาได้หรือไม่ได้บอกว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้บอกว่าเที่ยวนี้บอกว่าต้องชนะสถานเดียวบอกว่าไม่อยากจะมีเที่ยวที่สามไม่ได้ว่าเฮ้ยพระพุทธองค์เอ๋ยหงทองหงเอ๋ยหงทองบอกว่าพยักร้ายไม่มีคำว่าวันตายของรุ่มแม่น้ำคมในน้ำนายกแสงอัดฉีดไปแล้วเที่ยวนี้ว่าหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทอัดฉีดไปแล้วในน้ำเทพบุตรหงเอ๋ยหงทองบอกเที่ยวนี้ใครจะชนะใครจะชนะถ้ารุ่งสุริยาชนะบอกว่าจบเลยจบเลยเที่ยวนี้มันจะจบได้หรือไม่ได้
เรา พี่น้องจ๋าพี่น้องคู่นี้ไม่มีที่สามจะมีรอบที่สามเกิดขึ้นหรือไม่ต้องถามรุ่งสุริยาอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างเที่ยงแท้และแน่นอนรุ่งสุริยาเปิดภายแรงเปิดภายแรงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงไล่บทไล่อดไล่อัดไล่ฟารากี้กับเทพบุตรหงส์ทองหรือเทพบุตรหาคำตอนนี้นายกแสงหรือนายกแสงนายกชัยโรจน์พิรัตน์สิริเจ้าเราเปิดภายแรงเปิดภายแรงตามสายตาเขาบอกว่าเริ่มก่อนขอเริ่มก่อนขอหัวเรือสมานเกอร์เสมอกันแล้วจ้า
รุ่งสุริยารุ่งสุริยาก็แหลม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 ขึ้นมาแล้วแหลมขึ้นมาเริ่มจะหนีเริ่มจะหนีตามจี้ตามกดบทกันเข้ามาในน้ำของเรือของเรือหลุมนูบงามน้ำเทพบุตรหงทองจากพี่น้องหาดกำหาดกำหาดกำไม่รู้ไม่รู้รุ่งสุริยาขอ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 อีกประมาณอีกประมาณสองร้อยเมตรสุดสุดท้ายใครจะอยู่ใครจะไปต้องถามไอ้นมติงนางรุ่งสุริยา
รักจริงๆไงติงนางติงนางติงนางทีทีอ้าวตอนนี้เปิดแผลแล้วเปิดแผลแล้วจะแสงแล้วจะแสงแล้วห้องน้ำแดงลุงสุริยาลุงสุริยาเก็บไปแล้วหนึ่งแสนแต่ตอนนี้มาแล้วเหลือเกินเทพบุตรหงทองไล่บนไล่บี้ไล่จี้กันอยู่ลุงสุริยาหงทอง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 ทั้งสองลำรวดเข้าเส้นชัย โอ้ย โอ้โทษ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 